พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับสองสาวค่ะพี่น้องสาวคำพ้อย
แต่ เราใส่หมวกยังหือ
ใส่ซื่อๆเลยพี่น้องมันเก๋
เออ เก๋ดีเนาะเว้าคลิปใส่หมวก
เก๋ดีพี่น้องเขามาบอก เรามาพูดคลิปดราม่าแต่เราก็จะมาพูดแบบด้วยความสดใสและร่าเริงของเราค่ะพี่น้อง
เออ ค่ะ อย่าไปเครียดกับมัน
อย่าไปเครียดกับมันนะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิออกมาฝากเตือน
พี่น้องคะ
ค่ะพี่น้อง
ก็คือข่าว
น้องยูกิเพ็ญผกา
ใช่
มาเตือนเราแม่แม่ FC ที่ฮักน้องทุกคน
แม่นค่ะ หรือแม่ๆ FC คนไหนที่แบบว่ายังไม่ทันในยุคนี้บ่ทันได้ทันโซเชียลอะแม่น
บ่ทันโซเชียลเอาง่ายๆซะ เคยแชร์ไปจั่งใดก็แชร์ไปจั่งซั้นเคยเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดอยู่แบบนั้นตลอดไป เพิ่นก็บ่ได้มีเจตนาที่จะบ่ดี
แม่นค่ะ แม่น แต่เพิ่นก็
แค่เพิ่นบ่อาจจะบ่เข้าใจค่ะเข้าประเด็น
ยังไม่เออๆ แต่ว่าอะเดี๋ยวประเด็นคือเดี๋ยวเราเว้าก่อนว่า
ประเด็นก็คือ
นี่แหละค่ะพี่น้อง ในคลิปเราเนาะ
ค่ะ
ขอเป็นสื่อส่วนกลางสื่อเล็กๆน้อยๆในการที่ให้แม่ๆหลายคนที่บ่ทันได้ทันในโลกโซเชียลได้ฟังคลิปนี้พี่น้องคะว่าหยุดแชร์ลงกลุ่มเนาะ
ค่ะ เป็นสื่อกลาง น้อยๆซะเพราะว่า ค่ะ ค่ะ นั่นก็คือประเด็นที่จะมาเว้าในมื้อนี้ก็คือประเด็นที่ว่ามีแม่ๆ
ค่ะ
บางคนค่ะพี่น้อง
อืม
แชร์น้องยูกิไม่ว่าจะเป็นน้องเต้น TikTok หรือว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องไปในกลุ่ม
อืม
อื่นที่ไม่เกี่ยวกับน้องแล้ว
ใช่
ค่ะ
แล้วมันเกิดประเด็นไง
เกิดประเด็นตรงที่มันมีคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะพี่น้องไปเม้น
อืม
มาทำนองไหนสาวพลอย
ไปเม้นว่าแบบว่าสิแชร์มาหยังเข้ากลุ่มนี้มาหยังข้อยบ่ได้มักข้อยบ่ได้ติดตามเจ้าสิแชร์มาให้ข้อยเบิ่งเฮ็ดหยังประมาณนี้พี่น้องคะ
ค่ะ ค่ะ บางคำก็แรงกว่านี้แต่เราไม่อยากเอามาพูดหรอก
เออ พี่น้องก็คือแบบยูกิก็คือโดนด่าฟรีไปเลยจ้า
ค่ะ น้องยูกิเฮาก็ถูกด่าฟรีโดยที่
อืม แม่นค่ะ
เจ้าตัวบ่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้กำลังถูกด่าอยู่ เขาไม่ด่าคนที่แชร์นะคะ
อืม
เขาด่าไปถึงตัวยูกิตัวศิลปิน
แม่น
ค่ะพี่น้อง
อันนี้ขนาดเห็นใจน้องอยู่ค่ะพี่น้องคะ
น่าเห็นใจ
มักน้องรักน้องก็ save น้องอย่าสิไป
เซฟ
แชร์มั่วซั่วพี่น้องคะก็คือจั่งในกลุ่มยูกิเรานี่แหละเอานักร้องคนอื่น เอาคนอื่นเข้ามาในกลุ่ม อะ
พวกเจ้าสิคิดจั่งใด
คิดจั่งใดมันก็บ่แบบว่า
มันหกหูหกตาเอาง่ายๆซะบอกตรงๆเลย
อืม
มันเอาใครเนี่ยไม่ใช่ศิลปินของเรานะไม่ใช่ยูกินะ
ก็ เออ ไม่ใช่ ยูกินะ แชร์มาทำไม
แชร์มาทำไม
ก็คือฟีลนี้แหละค่ะพี่น้อง
จังหวะอยากให้แต่ละกลุ่มมันมีการอนุมัติ
แม่นค่ะ
ตรวจสอบโพสต์ก่อนที่จะเอามาลง
อืม
แต่บางคนเขาก็ไม่ไหวที่จะตรวจสอบ คนในกลุ่มมันสิมีเป็นแสนพี่น้องโพสต์ผู้ลางคนน่ะมื้อละ10โพสต์ก็มีแล้ว
แม่นค่ะ
ต้องมารอนั่งอนุมัติอนุมัติอนุมัติเพิ่นเมื่อยเดะ
อืม แม่น
คนเป็นผู้ดูแลอะเมื่อย
แต่ว่ามันก็มันดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งนะคะพี่น้อง
แต่ มันดี มันดีแล้วมันก็สิมันดี มันมีดีมีเสีย
อืม
แต่คันบ่อนุมัติมันก็สิเกิดแบบนี้แหละพี่น้องประเด็นแบบนี้ขึ้น
อืม แต่ว่าถ้าแบบไม่อนุมัติก็คือมันรวดเร็ว แฟนคลับอย่างเราได้รู้เลย
ได้เห็นข่าวเร็วคือโพสต์ปึ๊บลงปั๊บจั่งซี้พี่น้องบ่ต้องมาท่า
แม่น ข้อเสียบัดนี้
ข้อเสียก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง โพสต์มั่วแชร์มั่วผู้ลางคนโพสต์สินค้าขายของเข้ามา
อืม มื้อนี้โพสต์ฮอดเลขเข้ามาในกลุ่มยูกิ
ค่ะพี่น้อง
โอ๊ย
โพสต์ไปทั่วผู้ลางคนโพสต์ไปทั่วอีหลีเดะ
แม่น คนโพสต์ก็บ่ฮู้บอกว่ามันเป็นกลุ่มยูกิก็รู้ว่ามันเป็นสาธารณะก็รู้ว่ามันเป็นแบบเผยแผ่เลย
ค่ะแต่ก็บ่ควรเพิ่นก็มีกฎอยู่ในแต่ละกลุ่มว่าห้ามโพสต์สินค้าขายของไลฟ์สดขายของเข้ามาในกลุ่มอะไรที่ไม่เกี่ยวกับตัวยูกิ
อืม อืม อืม
อะไรที่ไม่เกี่ยวกับศิลปินที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คืออย่าโพสต์เข้ามาเลยนะ
ใช่
ค่ะพี่น้องนี่กะ แล้วก็มีคนออกมาเตือน มีคนในโพสต์ออกมาเตือนอยู่ค่ะ เตือนมาในสภาพมันเตือน
อ๋อนี่ก่อนสิบอกเด้อทางเพิ่นออกมาเตือนน่ะมันข่าวนี้มัน2-3วันไปแล้ว
ค่ะ
แล้วมื้อนี้ก็ยังมีอีกพี่น้องคะ
มีอีเขาเลยอยากมาเว้าซะ
ก็คือเราสองคนเนี่ยคือปล่อยผ่านไปแล้วว่าโอเค
ไม่พูดดีกว่า
น่าจะรู้แล้วว่าห้ามแชร์แต่มันก็มีเรื่อยๆไง
ค่ะ แต่มันก็มีมาเรื่อยๆพี่น้องจนเราต้องออกมาฝากเตือนซะ
แม่น ใส่ล่ะนี่พี่น้อง
นี่
มี FC แม่ๆผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่า ขอร้องนะคะอย่าแชร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับน้องยูกิไปในไลฟ์เก่าๆหรือในกลุ่มอื่นๆกลุ่มแบบเก่าๆพี่น้องคะ
อื ม
ก็คือหลายคนอาจจะรู้แล้วว่ากลุ่มอะไร น้องโดนแซะโดนว่าถ้ารักน้องให้แชร์หน้าเฟซตัวเอง
ค่ะ
ไม่งั้นก็แชร์หน้ากลุ่มของน้องก็ได้เข้าใจตรงกันนะคะไม่ได้มาประจาน
เพิ่นบ่ได้ประจานออกมาเตือนซะ
แบบว่า
บางที
มีแต่คนเดิมๆที่แชร์ไปเพิ่นว่า
บางทีเพิ่นก็อาจจะบ่รู้ว่าเพิ่นแชร์ไปมันผิด
อืม
เพราะว่าบางทีออกมาแล้วแบบเฮ้ยข้อยบ่ติดตามแล้วเด้
อืม
ข้อยบ่ได้หัวซาแล้วเด้ผู้นี้ศิลปินผู้นี้ข้อยบ่ได้มักแล้ว
อืม
เอามาแชร์เฮ็ดหยังเห็นแล้วมันหกหูหกตาพุ่นเด้เพิ่นว่า
อืม
นั่นแหละค่ะพี่น้องมันก็ได้เกิดผลเสียมากๆเลยต่อศิลปินของเรา
แม่นค่ะ ถ้าเจ้าสิแชร์กลุ่มยูกิมีเป็นสิบเป็นซาว
แม่นค่ะสาวพลอย
เอาทำแหม
แชร์ไปมื้อละ10แชร์นะแชร์ลงไปพี่น้อง
แม่นค่ะหน้าเฟซเจ้าของนั่นก็แชร์ไปเลยบ่มีไผแบบ
กลุ่มเยอะ กันอยากเห็น
มาห้ามพี่น้องคะ
คันอยากเห็นความเคลื่อนไหวน้องก็ไปในเพจน้องในเฟซน้อง
อืม
เพิ่นเคลื่อนไหวหมดพี่น้องบ่ว่าสิเป็นงาน
ค่ะ แต่ว่า คนแชร์ลงไปนะเฮาก็บ่ว่าเพิ่นดอก เพิ่นอาจจะไม่รู้
ไม่ว่าไม่ได้ว่าเขาอาจจะบ่รู้ เพราะว่าเพิ่นก็แชร์โดยถ้อยคำที่ดีเดะ
แม่นเพิ่นก็ว่าฝากกดติดตาม FC น้องยูกินะคะเพิ่นก็ไปทางที่ดีแหละค่ะพี่น้องแต่เพิ่นอาจจะผิด
ไปในทางที่ดีแค่ผิดกลุ่มซื่อๆอันนี้ก็บ่ได้อย่าไปโจมตีเพิ่นเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจบางคนน่ะอายุ40
ในทางผิดกลุ่มค่ะเฮาก็บ่ได้ว่า ค่ะ
50อยากเล่นเฟซบางคนหัดเล่นเฟซเพื่อที่จะ
แม่นๆติดตามศิลปินเนาะ
ติดตามศิลปินด้วยซ้ำ
แม่น
เพราะว่าสมมุติผู้เฒ่าเอาง่ายๆผู้เฒ่าสมัยก่อนน่ะเพิ่นบ่มีโลกโซเชียลแบบนี้
แม่นค่ะก็เพิ่งเข้ามาเนาะ
บางคนชอบมากๆแต่ไม่มีโซเชียลก็มีนะ
ใช่เพิ่นก็อยากแบบอยาก support
อยาก support น้อง
อีกทางหนึ่งแต่ว่าให้ support แต่ว่าอยากบอกเพิ่นว่า
เอาง่ายๆซะ
support ไปในทางที่แบบว่า เบิ่งก่อนว่าสิแชร์ไปทางใดนะอย่าแชร์มั่วค่ะ
เอาง่ายๆช่วงนี้ก็บ่อยากให้น้องมาเจออิหยังแบบนี้เพราะว่าน้องงานหลายสาวพลอย
อืม วันหนึ่ง3-4งานใช่ไหม
วันหนึ่งอ่ะวิ่ง3งาน
อืม
แล่นอยู่หั่นล่ะ แล้ววันนี้ก็มีถ่ายรายการสามแซ่บ
ค่ะ
แล้วมื้ออื่นก็เตรียมโตเตรียมใจไว้เลย
อืม
เรา FC แม่ๆทั้งหลาย
ปั่นวิว
ปั่นวิวค่ะฮักลาหน้าพ่อเลเบิ่งลงไปพี่น้องอยาก
เบิงคักๆแมนพี่น้อง
support นี่ละนี่ละมอง support อีกมองนึง
อืม
มองไม่จำเป็นต้องแชร์ก็ได้บางทีแบบ
เราดู
ไปนางเบิงไปนางฟัง
แมนวิวก็ขึ้นได้พี่น้อง
ไปเม่นไปยังให้เพิ่นไปกดไลค์ให้เพิ่นเฮ็ดให้วิวมันขึ้น
แมนค่ะ อืม
เพราะว่าน้องงานหลายว่าสิเป็นรับงานแบรนด์ต่างๆ ช่วงนี้กับละครอีกเดี๋ยวกะนี่แหละช่วง
ละครอีกใช่ไหม อืม
ปลายเดือนใดเนี่ยเพิ่นว่าสิไปเพิ่นสิงดรับงานไปแสดงไปถ่ายละคร
อืม
แล้วก็มีละครมี หลายๆอย่างช่วงนี้ก็เห็นมาอาจารย์ประจักษ์ชัยคณะศิลป์รถแห่ ก็เอาน้องไปซ้อมอุ้ยน้องอายุ15 16หนึ่ง16 เพิ่ง16เองเนาะ
16
แต่เฮ็ดหลายอย่าง
คือเบิงว่าเด็กอายุ16ทำไมเก่งจัง
เก่ง
ทำไมความสามารถหลากหลายจัง
เฮ็ดได้ซุแนวเฮ็ด แสดงแน่ล่ะเป็นพรีเซนเตอร์
อืม อืม
รีวงรีวิวร้องเพลงรำฟ้อน
อืม
รำหมู่รำหยังเพิ่นก็เฮ็ดเป็นหมดเนาะรำเรื่อง นี่ล่ะค่ะก็
ก็คือต่างจากเฮา16เฮายังโดดยางอยู่พี่น้องเอ้ย
16โดดยางดองๆอยู่พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นก็ฝากไว้อันสุดท้ายนี่ก็ฝากเตือนเนาะเฮาก็ฝากเตือนทุกคนนั่นแหละ
อืม
หรือใครที่กำลังจะคิดแชร์ไปในกลุ่มอื่น
ค่ะ
โอ้ยอยากให้น้องยูกิไปให้คนอื่นได้ฮู้เด้ว่ายูกิตาฮักส่ำใดอย่าไปเฮ็ดอย่าหาเฮ็ดอย่าหาทำเด้อพี่น้องเพราะว่า
อืม แมน
มันไม่ใช่กลุ่มของเราเฮาอยู่ใน
อืม
safe zone ของเฮาซะกลับมาพี่กลับมาพี่สไปกลุ่มอื่นเถอะ
แมน เอออย่าจะไปแบบ พี่น้องอย่าจะไปกลุ่มอื่นอยู่ในกลุ่มเฮาอุ๊ยกลุ่มเฮานี่คือแบบว่า
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ละกลุ่มนะพี่น้องคะ เยอะ
หลักหมื่น
หลักหมื่นขึ้น หลักหมื่น up เลย
ใช่
ก็คือนี่ FC น้องโยกิเป็นปากกา อันนี้ก็60,000แล้วเกือบแสนแล้วนะ
น่ะ
ครึ่งแสนแล้วเอา
เกือบแสนค่ะพี่น้อง ร่วมๆกันแต่ละกลุ่มหลายๆกลุ่มร่วมกันเป็นหลายแสน
อืม FC คุณยู support ยูกิเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหลายบักคัก
พิมพ์ไปเลยว่ากลุ่มยูกิซื่อๆนี่ก็เห็นแหละ
อืม
ขึ้นมาเป็น10เป็น20พี่น้องแชร์ลงไป
แมน
เอาแต่สิแชร์เอาแต่สิแชร์เอาแต่สิเฮ็ดนั่นแหละค่ะพี่น้องเฮาก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ฝากเตือนแล้วก็
สิแซ่ไปใส่เนาะเออ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยูกิถึงดาฟี่เนี่ยแหละเจ้านะยูกิ <laughs> ได้กะว่าเป็นหยังค่ะ
อืม คอยผ่านพ้นไปเนาะมันก็มีทุกคนแล้วหาความคิดเขาบ่ได้พี่น้องคะ
ขอให้ผ่านพ้น ทุกคนค่ะพี่น้อง ห้ามความคิดผู้ใดบ่ได้ทั้งสิ้นค่ะ
อืม
วันนี้เฮาสองสาวสาวคำพ้อยกับสาวเนยนะคะ จาก ช่องอีสานคาบข่าวกับขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ